สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟปรุงบอลใน อี พี นี้มาว่ากันในเรื่องราวของวอลเลย์บอลนะครับท่านผู้ชมครับมาอัปเดตข่าวสารกันต่อเลยครับสำหรับข่าวสารของวอลเลย์บอลมีมาให้ฟังกันทุกวันท่านผู้ชมครับ อี พี นี้จะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับชมกันสื่อเกาหลีเครียดมีโอกาสตกชั้นสูงมากกว่าสาวไทยฮือฮาไม่หยุดตู้เย็นตกกระป๋องดาวดวงใหม่ห้านัดทุบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดแต้มชิงแชมป์โลก ยู สิบเก้า เหลือจะเชื่อไทยรั้งอันดับห้าแม้แพ้สามเกมไปเริ่มจากประเด็นแรกนะครับไปดูสาววอลเลย์บอลชุดใหญ่ของเรานะครับที่กำลังเก็บตัวกันอยู่ที่เชสตันไฮสคูลท่านผู้ชมครับเตรียมตัวฝึกซ้อมเข้าร่วมทำการแข่งขันก็ต้องบอกว่ามีข่าวดีอย่างต่อเนื่องนะครับในเรื่องของสุขภาพร่างกายของนักกีฬานะครับไม่มีใครมีอาการบาดเจ็บการปรับตัวถือว่าปรับตัวกันได้ดีสภาพอากาศก็เหมือนกับประเทศไทยนะครับอาหารการกินก็สถานทูตไทยจัดให้อย่างเต็มที่ท่านทูตเองก็บุกถึงข้างสนามการซ้อมของสาวไทยกันเลยทีเดียวนะครับดูแลกันเป็นอย่างดีนี่คือข่าวดีที่เราเองก็ชื่นใจนะครับในศึกวีคที่สามที่จะดวลกันกับสหรัฐอเมริกาเป็นนัดแรกประเด็นสำคัญในวีคนี้แน่นอนครับประเด็นที่มีการพูดถึงกันมากก็คือประเด็นการตกชั้นหลังจากที่สามทีมข้างล่างเราอย่างเกาหลีใต้และเซอร์เบียดูเหมือนว่าเซอร์เบียน่าจะมีการขยับที่น่าสนใจนะครับก็คือบอสโควิดมาแล้วนะฮะแม่ก็ต้องมาวิเคราะห์กันหน่อยซะแล้วท่านผู้ชมครับแน่นอนว่าบอสโควิดเองเนี่ยถือว่าเป็นนักตบสาวตัวหลักของเซอร์เบียนักวอลเลย์บอลทั่วโลกก็รู้จักกันดีนะครับนี่คือนักตบสาวคลาสระดับโลกอีกหนึ่งคนนี่คือไพ่ลับของเซอร์เบียหรือเปล่าที่จะเข้ามาพลิกสถานการณ์นะครับทีมอันดับที่สิบแปดนะให้หนีพ้นจากการตกชั้นอันนี้น่าสนใจท่านผู้ชมครับเพราะว่าในบรรดาสามทีมไทยเกาหลีใต้เซอร์เบียเนี่ยท่านผู้ชมสื่อของเกาหลีใต้ค่อนข้างห่วงนะครับทีมชาติของตนมีโอกาสที่จะตกรอบสูงนะครับในการออกมาวิเคราะห์กับการประเมินสถานการณ์ผู้ต่อสู้ดูเหมือนว่าเกาหลีใต้จะอยู่ในกลุ่มที่แข็งกว่าอีกสองทีมอย่างไทยกับเซอร์เบียเขาบอกแบบนั้นนะฮะท่านผู้ชมครับอ่ะถ้าพูดอย่างนั้นก็ไปดูกันหน่อยว่ากลุ่มของเกาหลีใต้เนี่ยนะครับนัดแรกอ่ะเจอกับโปแลนด์นัดแรกในวีคที่สามนะครับนัดที่สองเจอกับญี่ปุ่นนะผู้ชมครับแข็งโป๊กเหมือนกันนะครับ นัดถัดมาครับเจอบัลแกเรียอันนี้ก็สุดยอดนะครับแล้วก็นัดสุดท้ายเจอฝรั่งเศสส่วนสาวไทยของเราไปดูกันหน่อยนะครับว่ากลุ่มของเรานี่มันจะอ่อนเหมือนที่สื่อเกาหลีเนี่ยบอกกล่าวหรือเปล่านะครับสาวไทยของเรานัดแรกครับเจอสหรัฐอเมริกาไม่อ่อนนะฮะนะครับนัดที่สองเนี่ยเจอกับเยอรมันอันนี้สนุกแน่นะครับนัดที่สามเจอโดมินิกันอันนี้ก็โหของแข็งนะครับนัดที่สี่เจอแคนาดานะครับเจอยักษ์อีกแล้วนะครับต้องบอกว่าแข็งโป๊กเหมือนกันนะครับสำหรับสาวไทยนี่ VNL ปีนี้นี่เจอกลุ่มนี่หุ่นหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับโอ้ต้องยอมรับว่าชาติจากเอเชียอย่างไทยกับเกาหลีเนี่ยผมมองว่าไทยแข็งกว่านะสำหรับคู่แข่งนะครับแต่ทางเกาหลีนี่เขาบอกว่าจะเขาเจอแข็งกว่าท่านผู้ชมอันนี้ก็ ต้องจับตาแหละครับเพราะว่ามันดูตรงนี้ไม่ได้นะครับมันต้องวัดกันที่ผลสกอร์วัดกันที่เซตด้วยนะครับในเรื่องของคะแนนด้วยนะครับส่วนทางฝั่งของสาวเซอร์เบียเนี่ยผมว่าเซอร์เบียยังไงก็คือเซอร์เบียเอาตัวรอดได้แน่ๆท่านผู้ชมโอกาสการตกชั้นนั้นเนี่ยผมก็มองว่าเกาหลีมีโอกาสตกชั้นมากกว่าไทยนะผมว่าเซอร์เบียรอดสำหรับศึก VNL ปีนี้ซึ่งมีกฎใหม่ครั้งแรกนะครับกับการมีทีมตกชั้น ถือว่าเป็น week ที่ระทึกมากๆนะครับสำหรับสาวไทยของเรานะครับท่านผู้ชมให้กำลังใจกันต่อไปนะครับจะแข่งขันกันในวันที่สิบนะครับท่านผู้ชมครับเวลา เจ็ดโมงเช้านะครับ หรือว่า เจ็ดโมงครึ่งตามเวลาของประเทศไทยนั่นเองนะครับเรื่องราวต่อมาไปดูสื่ออาเซียนกันหน่อยท่านผู้ชมครับควันหลงจากทางฝั่งของ วี ที วี ครับนะครับ หลังจากที่รัสเซียก็กำลังประนามนะครับตู้เย็นอยู่นะครับว่าผิดปกติในเรื่องของการทำแต้มนะครับคิดอะไรไม่ออกบอกตู้เย็นนะครับเออเซตให้เธอนี่ฟาดใส่สาวรัสเซียเนี่ยจนเป็นที่พูดถึงกันเป็นอย่างมากนะผู้ชมครับในระหว่างที่ทั่วโลกเองเนี่ย กำลังวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับ กับสภาพเพศของตู้เย็นท่านผู้ชมครับล่าสุดนี้เนี่ยจะตกกระป๋องเอาซะแล้วนะครับสำหรับตู้เย็นเพราะว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยดูเหมือนว่าจะตกลงและมีดาวรุ่งทำผลงานแซงซะงั้นนะครับไม่ใช่ตู้เย็นแล้วนะครับที่ทำแต้มมากที่สุดในทัวร์นาเมนต์นะครับ วี ที วี ครับแต่กลับกลายเป็นว่ารุ่นน้องฮะอย่างดังที่หงครับโอ้โหฟาดรวมไปนี่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดแต้มแม่เจ้าเด็กวัยสิบเก้าปีตู้เย็นนี่ตกกระป๋องไปเลยท่านผู้ชมครับเพราะว่าเธออยู่อันดับสองนะครับการแข่งขันจบทัวร์นาเมนต์นี้ทำไปเก้าสิบสองแต้มนะครับว่าทุบหนักมากแต่ก็ยังหนักไม่พอเท่ากับดังที่หงท่านผู้ชมครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดแต้มโอ้โหเหลือจะเชื่อสองคนนี้ทำแต้มรวมกันนะครับมัดรวมกันสองร้อยแต้มครับสองคนนี่เข้าขั้นน่ากลัวแล้วนะครับสำหรับสาวเวียดนามในอนาคตนะท่านผู้ชมครับโอ้โหกระนาบข้างนะตู้เย็นซ้ายนะครับดังที่หงขวาโอ้โห โอ้ทีมชาติสาวเวียดนามครับในศึกของซีวีลีกฮะนี่คือเป้าหมายที่สำคัญที่พวกเธอนั้นเนี่ยตั้งเป้าล้มสาวไทยของเรานะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าทางฝั่งของเวียดนามเนี่ยเขามีแผนลับนะครับในการโค่นสาวไทยในศึกของซีวีลีกนั่นเองโดยการใช้นะครับดังที่หงนะฮะกระนาบข้างกับตู้เย็นนะครับใช้คำว่าปืนใหญ่คู่เลยทีนี้นะครับโจมตีสาวไทยของเราอย่างแน่นอนตู้เย็นนี้ว่าเหมือนผู้ชายแล้วนะครับมาเจอดังที่หงนี่ผมว่าผู้ชายเลยอ่ะโอ้โหหน่วยก้านกล้ามแขนหัวไหล่นะครับใส่กางเกงก็เหมือนกันกับทางฝั่งของ ตู้เย็นเลยนะครับแกไม่ใส่ลัดติ้วเหมือนผู้หญิงนะแกใส่กางเกงผู้ชายนะครับเป้าตุงตลอดเอาละครับเล่นเอากระแสตู้เย็นตกเหมือนกันครับดังที่หงมาท่านผู้ชมครับอ่าอ่าเรื่องราวต่อมาครับไปดูเรื่องราวศึกชิงแชมป์โลกกันหน่อยนะครับสาวไทยของเราเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแพ้ให้กับเยอรมันไปสามต่อหนึ่งเซตนะครับก็ต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับเราชนะหนึ่งแพ้สามนะครับแต่ไหนกลับกลายเป็นว่าเรายังอยู่อันดับที่ห้าของตารางคะแนนซึ่งเรื่องนี้น่าสนใจ เพราะเราอยู่สูงกว่าแคนาดาท่านผู้ชมครับตอนนี้แคนาดาลังบวยนะฮะแน่นอนว่าทีมตัวแทนจากเอเชียทั้งสี่ทีมเนี่ยไทยของเราอยู่อันดับที่ห้านะครับ นะครับอีกหนึ่งทีมอย่างไต้หวันอยู่อันดับที่สามถือว่าชนะไปสามเกมเลยถือว่าโอ้โหไต้หวันนี่เยาวชนเขานี่ดีมากๆนะฮะทางฝั่งของจีนกับญี่ปุ่นครับก็ต้องบอกว่าโอกาสเข้ารอบสูงทั้งคู่นะครับญี่ปุ่นอันดับสองจีนอันดับที่สามนะครับ ถ้าผลงานเราเป็นแบบนี้แน่นอนว่านะครับมีโอกาสหล่นไปอยู่ในการคัดอันดับนะครับ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ นะครับส่วนอีกสามทีมนี่เขายังมีโอกาสที่จะคัดอยู่ในอันดับที่หนึ่งถึงสิบหกอยู่นะฮะท่านผู้ชมในศึกของชิงแชมป์โลกก็ยังไม่จบง่ายๆนะซึ่งสาวไทยของเราก็ยังคงจะต้องดวลกับนัดสุดท้ายนะครับเจ้าภาพอย่าง โครเอเชียท่านผู้ชมครับที่อยู่อันดับหนึ่งของตารางคะแนนโอ้โหโครเอเชียนี่เล่นเหมือนผู้ใหญ่เลย ศึกชิงแชมป์โลกก็ถือว่าได้วัดศักยภาพของสาวไทยของเราก็เห็นได้อย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าการเตรียมทีมการเล่นด้วยกันมานานก็มีความสำคัญมากๆนะครับน้องๆชุดนี้ก็เพิ่งรวมตัวกันอนาคตผมว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับในระดับเอเชียเนี่ยที่จะได้เห็นสาวๆชุดนี้โลดแล่นขึ้นมาแล้วก็อยู่ในฟอร์มที่ดีนะก็ต้องบอกว่ามาในเกมที่สี่แล้วเนี่ยเราก็ได้เห็นว่าสาวไทยของเราก็มีโอกาสที่จะเรียกเซตจากเยอรมันได้นะเยอรมันนี่โอ้โหสูงใหญ่มากเมื่อคืนนะผู้ชมครับ แหม่เมตรเก้าสิบสองเมตรเนี่ยนะฮะโอ้โหไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของ ฟรานซิสกาฮิลนะครับหมายเลขสามสิบใหญ่มากนะครับหมายเลขสิบห้าอย่างมาริสกาโลเกอร์นะครับหมายเลขเจ็ดอย่างมาเรียทาเบคุปแล้วก็หมายเลขสองอย่างไรราบีเนี่ยโอ้โหโอ้โห แคนาดาว่าใหญ่แล้วเนี่ยมาเจอเยอรมันนี่โอ้โหนี่เสาโทรเลขชัดๆนะท่านผู้ชมเหมือนนักวอลเลย์บอลสาวไทยของเราเล่นกับยีราฟอ่ะโอ้โหเมื่อคืนนี้เจอยีราฟตบใส่ท่านผู้ชมครับหนักหน่วงมาก อีกเรื่องหนึ่งก็สำคัญนะครับคือการพัฒนากล้ามเนื้อใหญ่เรากับใหญ่เขาไม่เหมือนกันนะใหญ่เขานี่แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับใหญ่เรานี่ต้องโอ้โหต้องพัฒนากล้ามเนื้อกันค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันไม่ใช่ใหญ่ปกติอะไซส์สาวไทยของเราเนี่ยสูงเนี่ยร้อยเจ็ดสิบนะครับแต่ที่เราสรรหากันมาเนี่ยมันเป็นส่วนน้อยที่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบนี่ส่วนน้อยนะครับเราต้องพัฒนาเรื่องของในเรื่องของกล้ามเนื้ออยู่พอสมควรมันจะไม่เหมือนทางฝั่งของสาวยุโรปอันนั้นใหญ่ธรรมชาตินะท่านผู้ชมครับเอาให้กำลังใจกันต่อไปนะ อี พี นี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารมาบอกกล่าวกันในเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวไทยแล้วก็ช่องเชฟปรุงบอลกันหน่อยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยมันจะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปลงไปครับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ